ก้าวไปบนเส้นทาง ทางที่พ่อก้าวเดิน มั่นในใจเหลือเกิน เมื่อเดินก้าวตามพ่อไป
น้อมกราบนมัสการพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ค่ะ
จะใกล้ไกล
ดิฉันปล้องยาโคตรบรมค่ะ
ไม่หวั่น
จากการปฏิบัติธรรมกับหมู่กลุ่มชาวอโศกมาเป็นเวลา
จะฝ่าฟัน ให้ถึง
สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีนะคะ ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองก็คือเรื่อง การฝึกลดละความเห็นแก่ตัวค่ะ แล้วก็ความขี้เกียจค่ะ ทำให้ ปีนี้ได้บำเพ็ญ บำเพ็ญให้ตัวเองฝึกฝนความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ตัวสละเวลาความเป็นส่วนตัวออกไปด้วยการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้บรรพชนของหมู่กลุ่มนะคะ คุณยาย มีอาการป่วยติดเตียง โยมก็ได้มีโอกาสได้ดูแลคุณยาย อยู่ด้วยกันตลอด ทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็อาจจะมีบางเวลาบ้างที่ออกมาทำงานช่วยหมู่กลุ่ม ก็ได้เห็นว่าเราเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากค่ะในปีนี้ ได้ ต้องเพิ่มความขยัน ลดความเป็นส่วนตัวลงให้เวลากับคุณยายได้อย่างเต็มที่และเต็มใจ ยิ่งในช่วงติด โควิด มีโควิดเข้ามาเนี่ยยิ่งมีเวลาได้ดูแลคุณยายอย่างใกล้ชิด ทำให้ความเห็นแก่ตัวของเราหรือว่าเวลาที่เราจะเอาไปใช้ส่วนตัวเนี่ย ได้เกิดประโยชน์กับคุณยาย มากขึ้น เราก็เลยได้ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านค่ะทำให้รู้สึกกราบขอบพระคุณพ่อครูที่ได้นำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาฝึกฝนพวกเราชาวอโศกรวมถึงตัว ของโยมด้วยค่ะ ทำให้ เรารู้สึกว่าชีวิตเนี้ย รู้สึกโชคดีแล้วก็เป็นบุญคุณอย่างมากที่เราได้เปลี่ยนจิตวิญญาณใหม่ ทำให้เชื่อว่า มันมันมีจริงทำได้จริง ที่คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ไม่เคยล้าสมัยไม่เคยเก่าเลย เป็นคำสอนที่ใหม่เสมอใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย พิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง ก็รู้สึกว่า ปีนี้ ได้กตัญญูพ่อครู สมณโพธิรักษ์ ก็รู้สึกว่าเป็น สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองในปีนี้แล้วค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ